สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคุณครูกับบ่ายๆวันเสาร์แบบนี้นะคะ วันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ สองจุดสอง ต่อเนาะแต่ตรงนี้จะเป็นข้อสองใหญ่แล้วนะคะ จะมีสี่ข้อย่อยค่ะนักเรียนก็ยังอยู่กันในเรื่องเดิมก็คือความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ ทีนี้อ่ะเราลองมาดูข้อสองใหญ่ ข้อสองใหญ่โจทย์เขาให้อะไรมา คำสั่งของเขาเขาบอกว่าในแต่ละข้อต่อไปนี้ เขียนแสดงรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่เท่ากันทุกประการโดยเขียนตัวอักษรเรียงตาม ลำดับมุมคู่ที่สมในกันและด้านคู่ที่สมในกันค่ะนักเรียน คือข้อหนึ่งใหญ่อ่ะเขาให้รูปนักเรียนมาถูกไหมคะ แต่ทีเนี้ยพอเป็นข้อสองใหญ่อ่ะเขาบอกว่า สามเหลี่ยม A B C เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม A เขาให้เป็นสัญลักษณ์มาสามเหลี่ยม E D F นะคะ ทีนี้จริงๆอ่ะนักเรียนจะวาดรูปให้เห็นภาพก็ได้ หรือนักเรียนจะเขียนแต่แต่ในข้อสองใหญ่คุณครูจะมาสอนแบบเขียนเรียงตัวอักษรเลย โดยที่เราไม่ไม่จำเป็นต้องวาดรูปก็ได้นะคะ โดยที่ไม่ไม่ต้องวาดรูปอ่ะไหนลองมาดูกันนะคะ ด้านแรกนักเรียน ด้านแรกคือด้านอะไร ด้าน เอ บี นะคะอ่ะ ด้าน เอ บี ด้าน เอ บี เท่ากับด้านไหน เท่ากับด้าน อี ดี นะคะ อี ดี นะ นะคะ ทีนี้ด้านต่อไปคือด้านไหน ด้านต่อไปคือด้านถัดมาเลยก็คือ บี ซี เราเราจะเรียงมาเลยนะคะ บี ซี B ด้าน บี ซี จะเท่ากับด้าน ดี อี ดี เอฟ ค่ะนักเรียน โทษที ด้าน บี ซี จะเท่ากับด้าน ดี เอฟ นะคะ อ่ะ ต่อนะคะ เอ่อ ด้านต่อไปก็จะเป็นด้านไหน ด้านที่เหลือด้านสุดท้ายก็คือตรงนี้นั่นเอง ถูกไหม เพราะฉะนั้นก็จะเป็น เอ ซี ด้าน เอ ซี เท่ากับด้าน อี เอฟ นะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วสามด้าน ทีนี้เรามาเจอมุมสามมุม มุมสามมุมทีนี้ เราจะดูยังไงกับมุม นะคะ ก็อย่างนี้นักเรียน ด้านแรก ถ้านักเรียนเมื่อกี้เราเราจับด้าน เอ ซี ใช่ไหม ด้าน เอ บี ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวที่เหลือคือตัว C ก็คือมุมนั่นเอง นักเรียนก็คือมุม C นั่นเอง เวลาเราจะเขียนมุม C นักเรียนก็เขียน นักเรียนสังเกตครูเขียนนะคะ คุณครูจะบอกว่ามุม เราจะพูดถึงมุม C ใช่ไหม บี ซี เอ เราเรียงตัวอักษรไปแบบนี้ เท่ากับหรือสมในกับมุม อ่า เราพูดถึงตัวนี้ใช่ไหม มันก็คือมุมนี้ใช่ไหมคะ สมในกับมุม D F นะนะคะ เปลี่ยนสีปากกานิดนึง D F E ใส่หมวกให้มุม เห็นไหมคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ทีนี้มุมต่อไป อ่ะ มุมต่อไปนะ คุณครูขอลบนิดนึง มุมต่อไป เราพูดถึงด้านไหน เราพูดถึงด้าน บี ซี เราพูดถึงด้าน บี ซี ใช่ไหมคะ ตรงนี้ค่ะ บี ซี กับ ดี เอฟ นะคะ เราพูดถึงด้าน บี ซี และ ดี เอฟ เพราะฉะนั้นเราจะต้องพูดถึงมุมที่เหลือก็คือมุม มุม A และมุม E นะคะ แล้วเราเวลาเราเขียนเราจะเขียนมุมยังไง เราก็เริ่มจาก C C A B ใส่หมวกให้มุม A นะคะ จะสมในกับมุม F F E D ใส่หมวกให้มุมนะคะ เสร็จแล้วมุมที่สองแล้วนะ พอมุมที่สองแล้วมุมที่สามนะคะ มุมที่สามครูขอลบต่อนะ มุมที่สามเราพูดถึง เราพูดถึงด้านไหนเมื่อกี้ เราพูดถึงด้าน เอ ซี เราพูดถึงด้าน เอ ซี และด้าน อี เอฟ ถูกไหมคะ ที่มัน ที่มันเท่ากัน ที่มันสมในกันนะคะ เพราะฉะนั้นมุมที่เหลือก็คือมุม มุมนี้กับมุมนี้ เออ มุมที่เราจะพูดถึงก็คือมุม B และมุม D เพราะฉะนั้นเราก็เขียนได้เลยนักเรียนว่า มุมที่เหลือก็เป็นมุม A B C สมในกับมุม E D F ใส่หมวกให้มุมด้วยค่ะ นี่ แค่นี้เอง นี่คือวิธีดู นี่คือวิธีจับคู่เรียงตามตัวอักษรนะคะ ข้อหนึ่งเสร็จแล้วไปข้อสองต่อนะ ข้อสองเขาบอกว่าสามเหลี่ยม ที โอ พี เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยมกับสามเหลี่ยม จี ยู เอ็น นะคะ ทีนี้เรามาจับด้านก่อน ด้านจะเป็นด้านไหนเริ่มจากด้าน ที โอ และ G จี ยู นะคะ ด้านแรกก็คือด้าน ที โอ สมในกับด้าน จี ยู ใช่ไหมคะ อ่ะ ด้านต่อไป ด้านต่อไปถัดมาเลยก็เป็น โอ พี สมในกับ ยู เอ็น นะคะ ก็จะเป็น ก็จะเป็นอะไรคะ โอ พี ใช่ไหมอ่ะ โอ พี โอ พี สมในกับ ยู เอ็น ด้านสุดท้ายนะคะ ด้านสุดท้ายก็คือด้าน ก็คือด้าน ที พี และ จี เอ็น นะคะ ก็จะเป็น ที พี สมในกับ สมในกับ จี เอ็น อืม เสร็จแล้วค่ะด้าน พอด้านเสร็จแล้วนักเรียนเราไปมุมต่อ มุมว่ายังไง เมื่อกี้ เมื่อกี้ครูสอนนักเรียนแล้วว่าถ้าเราพูดตามเรียงเลยค่ะ เรียงยังไง เมื่อกี้เราพูดถึงด้าน ที โอ ใช่ไหม ที โอ ก่อน ที โอ แสดงว่า เราพูดถึง ที โอ แสดงว่า มุม มุมที่เรา มุมที่เราจะพูดถึงที่จะสมในคู่แรกก็คือมุม P นั่นเอง มุมตรงกันข้ามกับ ที โอ ก็คือ P นะคะ เวลาเราจะเขียนเราก็เขียนว่ามุม O P T ก็คือมุม P นะคะ O T P เท่ากับ เมื่อกี้เราพูดถึงตัวนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องพูดถึงมุม N ใช่ไหมคะ U U N U N G ใส่หมวกให้มุม อืม เสร็จไปแล้วค่ะหนึ่งมุม ทีนี้ตัวที่สอง มุมที่สอง มุมที่สองครูจะไปช้าๆอยู่นะ นักเรียนทำพยายามทำความเข้าใจนะ ด้านที่สองเราพูดถึงด้านนี้ กับด้านนี้เนาะ แสดงว่ามุมที่สองที่เราจะพูดถึงอ่ะ มันก็คือมุม T และมุม G นะคะ มันคือมุมที่เราไม่ได้ ก็คือมันเป็นด้านตรง มันเป็นมุมตรงข้ามด้านที่เราให้มันสมในกันนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะ มุมแรก มุมแรกเราก็จะเขียนเป็น P นักเรียนดูการเรียงตัวอักษรของครูให้ดี P T O อืม นั่นคือมุม T ต่อไป N G U คือมุมอ่ะมันต้องอยู่ตรงกลาง มุมเราต้องอยู่ตรงกลาง เราก็ใส่หมวกให้มัน ตัวอักษรอ่ะมันต้องอยู่ตรงกลางค่ะนักเรียน อ่ะ เสร็จแล้วนะ มุมที่สองแล้ว ทีนี้มุมที่สาม มุมที่สามที่เราพูดถึงเมื่อกี้ก็จะเป็น เอาพูดถึงด้านก่อน ด้านที่สามก็จะเป็นสองด้านนี้ เพราะฉะนั้นมุมที่เหลือก็จะเป็นมุม O และมุม U เราก็สามารถเขียนได้เลยว่ามุมที่สามที่คู่ที่สมในกันก็คือ T O P เท่ากับหรือสมในกับมุม G ตัว G ครูเดี๋ยวนะคะ G G U N ครูครูต้องมีทุกคลิปเลยค่ะอย่างนี้ G U N อย่างเงี้ยค่ะนักเรียน มันไม่ยากเลยเนี่ยเห็นไหมคะ เราคือเราสามารถเรียงคู่เรียงตามตัวอักษรจับคู่ได้นะคะ อ่าต่อไปนะ ต่อไปก็เป็นข้อสามอ่ามาดูข้อสามเลย ข้อสามนักเรียน คู่แรก คู่แรกก็คือ เหมือนเดิมเลย บี ไอ กับ บี โอ ใช่ไหมคะ เออเขียนก่อน บี ไอ ด้าน บี ไอ สมในกับด้าน บี โอ โอเค ด้านที่สองก็คือด้าน ไอ จี ไอ จี กับ โอ วาย นะคะ ไอ จี ตัว G คือ ไอ จี สมในกับ โอ วาย Y อีก โหยทำไมครูเขียนตัว Y แบบนี้อะนักเรียน O G อ่ะ ไอ จี ด้าน ไอ จี นะคะ สมในกับด้าน โอ วาย เออ โอเค ด้านที่สาม ด้านสุดท้ายนะคะ ด้านสุดท้ายก็จะเป็นด้านไหน ก็จะเป็นด้านนี้ ก็จะเป็นด้าน B อะไรคะ บี จี บี จี นะคะ บี จี บี จี สมในกับ บี วาย นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูมุมต่อนะ มุม มุมก็เหมือน เหมือนกันเลย เมื่อกี้เรามุมแรกเราจะ ด้านแรกเราพูดถึงด้าน บี ไอ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องพูดถึงมุม G คู่แรกเลยมุม G นะคะ ก็จะเป็น ไอ จี ไอ จี บี สมในกับ ตัวต่อไปก็ต้องเป็นมุม Y ก็เป็น โอ วาย โอ วาย บี นะคะ อ่า โอเคไหมนักเรียน ทีนี้ต่อไปนะคะ ต่อไป คุณครูขอลบ นักเรียนจะได้เห็นนะ ต่อไป ต่อไปด้านที่สองก็คือด้าน ไอ จี ด้าน ไอ จี เพราะฉะนั้นเราพูดถึงด้าน ไอ จี มุมที่เราจะพูดถึงก็คือมุม B ก็จะเป็น ก็จะเป็นอะไร จี บี ไอ นะคะ G B แล้วก็ I ใส่หมวกให้ B นะคะ เราพูดถึงมุม โอ วาย เพราะเราพูดถึงด้าน โอ วาย เพราะฉะนั้นมุมที่เราจะต้องมันจะสมในกันก็คือมุม B นะคะ ที่จะสมจะสมในกับมุม มุม B กับมุม B นั่นเองนักเรียนก็จะเป็น Y อะไร Y ก็จะเป็น Y B Y B O นี่นะคะ ต่อเลย ต่อเลยสุดท้าย สุดท้ายเราพูดถึงด้านไหน สุดท้ายเราพูดถึงด้านนี้ กับด้านนี้ใช่ไหม มุมที่เหลือก็จะเป็นมุมนี้และมุมนี้ ที่เราจะกล่าวถึงนะคะ ที่เราจะกล่าวถึง ก็จะเป็นมุม บี ไอ จี ใส่หมวกให้มุม จะสมในกับมุม บี โอ วาย นะคะ เนี่ย ยากไหมนักเรียน ไม่ยาก ข้อสุดท้ายแล้ว มาดูข้อสุดท้ายกันค่ะ ข้อสุดท้าย <laughs> ทำไมคุณครู คุณครูยัง อ๋อ งูยังไม่ได้เอามันมาแบบอย่างนี้ เดี๋ยวนะ สักครู่ค่ะนักเรียนค่ะ ขอโยกย้ายก่อนค่ะ โยกย้าย โยกย้าย มันจะได้ดูง่าย อ่ะ โอเค นะคะ มุมแรกของนักเรียนก็จะได้เป็นมุมอะไรลูก ด้านก่อนไม่ใช่มุม ด้านแรกก็จะได้ได้ด้าน C ซี เอ และ อาร์ เอ นะคะ ซี เอ ซี เอ กับ อาร์ เอ ซี เอ สมในกับ อาร์ เอ สมในกับ อาร์ เอ นะคะ โอเค ด้านถัดมาก็คือด้าน เอ ที เอ ที สมในกับ เอ ที ถูกไหมคะ เอ ที กับ เอ ที แสดงว่ามันเป็นด้านร่วมกันนะ ทีนี้ต่อด้วย ต่อด้วยอะไร ต่อด้วยด้านที่เหลือก็คือด้าน ซี ที เห็นไหมครูไปเร็วละ ด้าน ซี ที จะเท่ากันหรือสมในกับด้าน อาร์ ที นั่นเอง ทีนี้เราไปดูมุมค่ะ มุม พอเราพูดถึงด้าน ซี เอ แสดงว่าเราต้องพูดถึงมุม T ก็จะเป็น เอ ที ซี เอ ที ซี สมในกับมุม T มุม T เหมือนกันถูกไหมคะ นักเรียนก็จะเป็น เอ ที อาร์ เอ ที อาร์ นะคะ ต่อไป ต่อไปด้านที่สอง ต่อไปด้านที่สอง ด้านไหน เราจะพูดถึงด้าน เอ ที กับ เอ ที แสดงว่าเราจะพูดมุมคู่ก็คือมุม C และมุม R นะคะ คู่แรกก็จะเป็น ก็จะเป็น T T C A นักเรียนสังเกตว่ามุมต้องอยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นเวลาเวลาเราเรียงอักษรนะ เราต้องเรียงให้มุมอยู่ตรงกลางนะคะ มุมต่อไปก็มุม T R A นะคะ โอเค สุดท้าย สุดท้ายท้ายสุดนะคะ สุดท้ายท้ายสุดมุม คู่สุดท้ายก็จะเป็นคู่คู่นี้ใช่ไหม มุมก็คือมุม A เราก็เขียนได้เลยว่า ซี เอ ที สมในกับมุม อาร์ เอ ที โอเค เสร็จแล้วค่ะนักเรียน ประมาณนี้ในการจับคู่และเรียงตัวอักษรเนาะ นักเรียนลองทำแบบฝึกหัด ทำเสร็จแล้วก็รอมาฟังเฉลยของคุณครูดู เพื่อ เพื่อที่จะดูว่าเราเข้าใจไหม เพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจมากขึ้นเนาะ ทีนี้เรื่องต่อไป เรื่องหน้าคุณครูจะมาเฉลยข้อไหนยังไง ฝากนักเรียนติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ